ยอดเนี่ยเปิ้งเปิ่นพ้น หลานมาน้อยมาอยู่ชิดนี่ นั่นแหละไปเลย
ขับรถก็ขับรถดำด้วยนะ
ขับรถดังแม่อีกสบาย
รถหกล้อก็ขับ
นี่แหละถ้าอยู่ในวงการนี้คือขาวสาวแกร่ง
เอา เอาหมดเลยแหละ
เริ่มเราอยู่ตรงนี้ปึ๊บ เราจะเริ่มวอร์มแขนก่อนนะคะ บีบข้อศอกเข้าไป 1 2 3 4 5ถ้าเราเข้าปุ๊บลูกบอลกิ้งได้นะ6 7 8 9 10โอเคเมื่อ10ถอยก่อน ให้คล่องกับบอลกัน ค่ะ ต่อไปเราก็จะ ไปเริ่ม ฝึกจาก ศีรษะอาสนะเริ่มแขน วิ่งไปเรื่อยๆ ถึงหรือเปล่าไม่อยู่ ค่ะ แขนกับไหล่สังเกตก่อนเริ่มต้นแขนกับไหล่เท่ากัน หายใจเข้าแล้วดึงมามันจะได้ภาพที่ออกมาแล้วมันจะไม่ลอยพื้น มันจะสวยมันจะตึงแล้วมันจะอยู่ตรง แขนให้ได้90นะคะค่อยๆก้มศีรษะลงไป แล้วนั่งอยู่บนลูกบอลเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า แล้วค่อยๆกลิ้งลูกบอลออก พลิกไปเหยียดตัวให้สุดเลยค่ะแขนยันไปให้สุดแขนยันสุดขายกขึ้นหน้าผากพยายามให้มันถึงพื้น เหยียดตัวออกไปเวลาเหยียดปุ๊บเท้าเราจะสะบัดเป็นสองสูงต่ำอันนึงก็ได้นะคะเป็นภาพที่สวยแล้วก็ มันกลายเป็นเราประคองตรงหน้าท้องเราบังคับลูกบอล อึ๊บอึ๊บเข้ามาหายใจเข้าดึงขึ้นมาใหม่ และค่อยๆกลิ้งขึ้น ก้มตัวลง หลังตรง ตรงไม่ตรงไม่รู้แต่นั่งอยู่บนบอลแล้ว แขนให้ตรง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หายใจออกเงยหน้าขึ้นก่อนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้หน้ามืดเนาะแล้วค่อยๆกลิ้งออกไป เหยียดไปให้สุด ลองเหยียดสุดปุ๊บวางข้อศอกลงนะกลายเป็นแมงป่องจะเป็นอย่างนี้แมงป่อง ถึงแล้วค่ะและค่อยๆไปข้าง คางลงคางพยายามลงไปที่พื้นขาพยายามยกขึ้น หน้าเชิดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจออกผ่อนคลายเปลี่ยนขา ผ่อนคลายเหยียดไปให้สุด ยก ข้อศอกขึ้น กิ้งเข้ามาใหม่ อึ๊บ เราปรับแขนให้ตรง ก้มศีรษะลงอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กิ้งออกพอแล้ว ช้าๆนะคะ อึ๊บเดินกลับ โอเค ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆนะคะ ผ่อนคลาย เพราะว่า